อ้าว Hello ทุกคน วันนี้เราเจอกล่องของเล่นด้วย อยู่ริมน้ำแล้วก็ริมต้นไผ่ ว้าว Charcoal Oh no นี่มีเจ้าช้าง ว้าว นอกจากมีต้นไผ่แล้วยังมีแม่น้ำอยู่ด้วย อ้าว นอนอยู่ตรงนี้นะ แอปเปิ้ล แดนซ์ อ๋อ วัวแดนซ์ นอนเล่นไปเลย Green elephant, a dog. Wow. Oh, wow. Yeah. โอ้โห โย่ ว้าว อุ้ย ข้างในกล่องมีอีกด้วยทุกคน มี Red dinosaur อ้าว ว้าว โอเค bye bye อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย